บรรยากาศวันนี้ลม เย็นสบายแต่บ่หนาวเลยพี่น้องเด้ออากาศอุ่นขึ้นแล้ว อากาศอุ่นขึ้นแล้ว บรรยากาศลมลม บรรยากาศลมมันนี่เดือนสองเดือนสามเนาะ จากนั้นก็เดือนสามขึ้น สามเดือนสี่แล้วงานทาสละบาดเอ้ยยายอยากเมืองงานทาสอยู่ ธาตุพนมบ้านเฮา ไปเที่ยวงานทาสอยู่จะได้เมือบ่เนาะ มื้อนี้รวยเด้อมื้อนี้ แต่ยายบ่ได้ลง บ่ได้ลงให้ บ่มีให้เบิ่งแล้ว อยากยาแล้วล่ะ เฮ็ดนั่นกับข้าวกับน้ำลงเฮ็ดกินข้าวกินน้ำไปเที่ยวไสก็ลงคลิปแบบนั้นล่ะบาดนี้ มันบ่มีให้เบิ่งนะ เข้ารูมไปเบิ่งช่องใหญ่ๆ กินข้าวกับยายเด้อบาดนี้ต้มไก่ ตั้งกล้องไว้ปุ๊เนี่ย ต้มไก่บ้านบ่แม่นต้มไก่ตลาด บ่แม่นไก่บ้านดอก จ้ำแจ่วปลาร้าโอ้ยแซ่บนัว แซ่บนัวแซ่บนัวเลย กินอิ่มแล้วก็มาภาพคลิประบาด ภาพคลิปลงคลิปยาว คลิปยาวได้สองคลิปนี่แหละนี่มื้อนี้ ถ้าลงมือละหาคลิปยังดีคลิปยาวนะมันนัก ได้ลงคู่มือมือละคลิป มือละคลิปสองคลิปลงคู่มือได้ คลิปสั้นบ่ว่าแล้วมือละสิบ สิบบ่ได้ขาด อันมีส่อง เด็กน้อยมาเว้าออกมาเว้าว่า ถ้าบ่โปรโมทคลิปมันบ่มีดังมันวะมีความมันเด้ ช่องอันวัยรุ่นนะ มีความมันเฮ็ดไปจนมืองิกกะบ่บ่มีดัง มันออกมาเว้า เป็นความถ้าโปรโมทดังแน่นอน โปรโมทแล้วก็สมัครอัน อันนี้ รายเดือนของเขานี่คลิปปังแน่นอนพี่น้องถ้าไปมีเงิน ยายหาบ่มีเงิน เฮ็ดไปจนว่า มืองิกมืองอกสายตาสั่นสายตามัวก็บ่ดังมันเว้าถ้าบ่สมัคร ถ้าบ่สมัครในอันแพลตฟอร์มเขานะ บ่ได้สิลงทุนจากบาทนะบ่มีดัง นอกจากคลิปตลกคลิปเต้นมันว่ามีความมันเด้ มันความเด้ยายว่ายายมาสังเกตละแม่นอีหลี กับซื้อดาวนี่ซื้อดาวให้เจ้าของนี่กะคลิปกะ การเข้าถึงดีแน่จักหน้อยอะนะ ถ้าให้ดีสุดกะ มันสิมีหลายราคาได้โปรโมทก็ได้ สามร้อยพันหนึ่งแปดร้อยสองพันสามพัน คันหลักสองขึ้นหลักพันขึ้นแล้วแตกล้านแหละยอดยอดการเข้าถึงนะ แต่หากได้เงินบ่ได้เงินก็บ่ฮู้เด้ออันนี้ เขาเว้าโปรโมทไปแล้วบ่ได้เงินเขาบอกยอดวิวเจ้าปังอยู่ แตกหมื่นแตกแสนแตกล้านอยู่เฮาบ่ได้เงินเขาบอกมันบ่มีความสามารถนะบ่แม่นความสามารถเจ้าของบ่ได้เงินเหรียญบ่แล่นเขาบอกเขาเว้ามาดอกว่าใหญ่ก็ได้เหรียญบ่แล่นช่องใหญ่โปรโมททั้งนั้นแหละ มันบอกก็เลยยายก็เลยแชร์ให้หมู่ฟังนะหลายคนอยู่ได้วานเนี่ยแม่นความแม่นอีหลียายมาสังเกตบอกแล้วแม่นอีหลีถ้าโปรโมทนะช่องดังแน่นอน ดังในภายปีเดียว ผู้เฒ่าผู้โทเฮ็ดคลิปบ่ถ้าบ่ตลกแหน่ถ้าบ่เต้นแหน่คือยายนี่ว้ายบ่ดังละบ่ดังบ่เด่นละช่องบ่เติบโตนะเว้าง่ายๆโลดช่องแบบนางโกโป๊กไปนี่นะได้อยู่เหรียญค่ะ ได้มาเศร้าสามสิบเจ้าบ่เพิ่มจักเทื่อมันก็ขี้คร้านได้บัดนี้เนาะขี้คร้านเฮ็ดคลิปเด้เหรียญบ่เพิ่มขึ้นจักเทื่อนะมันน่ะบ่มีเงินน่ะติบ่มีเงินสมัครสมึกโปรโมทนำเขาแต่เสียรายเดือนนะเน็ตนี่ก็บ่แฮงอะนะสิไปโปรโมทคลิป โอ้ย มันก็บ่มีเงินแหละเนาะ